ดีครับท่านอาจารย์วิชาครับ
ครับสวัสดีครับคุณมนตรีครับ
ครับคงจะต้องมาขอความรู้ท่านอาจารย์ในเรื่องของการปฏิรูปตำรวจนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเนื้อหาสาระ
สวัสดีครับ
ที่กำลังพิจารณาอยู่ในร่างกฎหมายฉบับปัจจุบันและคงจะโยงไปถึงร่างฉบับของท่านอาจารย์มีชัยก่อนหน้านี้ด้วย เอาสถานะ ของร่างกฎหมายฉบับนี้ณเวลานี้หลังจากที่ติดกับสถานการณ์โควิดและหยุดไปพักหนึ่งตอนนี้กลับมาประชุมครั้งที่ 14-15 เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ก็พยายามให้มีการประชุมกันนะแต่ว่า เท่าที่ทราบก็เจอ กับกฎหมายนะที่สำคัญสำคัญอีกหลายเรื่องแล้วก็อีกหลายประเด็นโดยเฉพาะ
ครับ
รัฐธรรมนูญที่เพิ่งผ่านไปเนี่ยก็ทำให้ชะงักไปด้วยเหมือนกัน
อืม
นะไม่ใช่แต่ชะงักเพราะโควิดอย่างเดียว
ครับ
เพราะว่าทาง กรรมาธิการวิสามัญของกฎหมายร่างพระราชบัญญัติตำรวจเนี่ยก็ต้อง เข้าประชุม ของทั้งสองสภาแหละใช่ไหมครับเพราะว่า
ครับ ฮะ
มีทั้งสมาชิกวุฒิสภาและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้ามีการโหวตกันอะไรกันเนี่ยเขาก็ ลำบากนะ <laughs> ที่จะมานั่ง คุยกันนะหรือว่านั่งวิจารณ์หรือนั่งวิเคราะห์อะไรกฎหมายนะใจมันก็ไม่อยู่แล้วนะ
อืม ครับอาจารย์กรรมาธิการชุดนี้มีกี่ท่านนะครับอาจารย์สองสภากรรมาธิการร่วมชุดนี้
เพราะอย่างที่ทราบเนี่ย ทั้งสองสภาก็ เยอะพอสมควรนะฮะ60 มั้งประมาณนั้นนะฮะครับ
โอ้ โอ้โห
ก็เยอะฮะ
ครับ
ครับ
ฮะ
ก็ไม่ใช่น้อยฮะ
อืม
ดูแล้วก็หมายความว่า เขาก็ มีทั้งที่เป็นสมาชิก ที่เกี่ยวข้องกับการร่าง มาก่อนด้วยนะ
ครับ
อย่างตัววุฒิสภานะ
ครับ
อย่างตัวของสมาชิกวุฒิสภา ที่ คุณคำนูนอย่างเงี้ยนะฮะที่อยู่หัวแถวเลยนะ
ครับ ครับ
เขาก็มาเป็น คณะกรรมาธิการด้วย
อืม ครับฮะ
เดี๋ยวฮะที่บอกว่า60นั้น น่าจะบอกเกินไปนะเพราะว่าผมไปนับเอาพวกที่เป็นชุดของฝ่ายเลขาด้วยอะไรด้วยมันก็เยอะนะ
อ๋อครับฮะ
จริงๆแล้วเนี่ยนะผมดูที่มีตำแหน่งหน้าที่ก็27คน
อ๋อกรรมาธิการ 27นะก็ถือว่าไม่เยอะนะอาจารย์ฮะ27เนี่ยนะฮะ
นะ ครับ ครับครับ
อืม
ก็ ก็ใหญ่พอสมควรแหละนะเพราะว่าจะมีทั้งที่เป็นกรรมาธิการจากวุฒิสภาแล้วก็จาก
ครับ ครับ
สภาผู้แทนราษฎร
ครับ
นะฮะ
ฮะฮะ
แล้วก็พวกที่ เกี่ยวข้องก็คือว่าเป็นตัวแทนของคณะรัฐบาลอย่างผมเนี่ยก็เข้าไปในฐานะเป็นตัวแทนของคณะรัฐบาล
ครับฮะ
นะฮะซึ่งท่านก็อุตส่าห์ตั้งให้
ฮะอาจารย์ทีนี้
แล้วก็จะมี
เห็นว่ามันมีอยู่หลาย
คุณอำนวยอะไรเงี้ยนะฮะคุณอำนวยนะที่เป็น
ฮะ ฮะ เห็นว่ามันมีอยู่หลายมาตรามากร้อยกว่ามาตราตอนนี้กรรมาธิการร่วมได้พิจารณาไปถึงมาตราไหนครับอาจารย์ครับ
ปฏิรูป ทั้งหมด172มาตรา
ครับ
นะฮะ พิจารณาไปถึงมาตรา14
โอ
ซึ่งก็เป็นถึงมาตราที่มีความสำคัญแล้วก็ยืดเยื้อ
้ ครับ
นานทีเดียวเพราะว่าพูดถึงเรื่องของกตร.
อ๋อ
คณะกรรมการตำรวจแห่งชาตินะ
ครับ
ซึ่ง แต่เดิมมาเนี่ยนะเขาแยกเป็นสองชุดนะเป็นคณะกรรมการนโยบาย
ครับ
กับคณะกรรมการที่พิจารณาเรื่องบริหารงานบุคคลก็คือเลื่อนยศปลดย้ายนะครับ
อ๋อครับฮะ
เสร็จแล้ว พอมาถึง ท่านอาจารย์มีชัยท่านจับมารวมกันให้เป็นคณะกรรมการชุดเดียวแล้วก็มี
ครับ
นายกเป็นประธาน
ครับ
ทีนี้ทางฝ่ายตำรวจซึ่งก็ยอมตอนแรกนะฮะว่าให้เข้ามาเป็นชุดเดียวได้แต่ว่า
อืม
พอถึงตอนที่ <laughs> เข้ามาพิจารณา ก็มีการแปรยติหรือมีการพูดกันให้มีสองชุดซึ่งผมคิดว่าเสียงส่วนใหญ่คงจะโหวตให้เป็นสองชุดนะเพราะว่า
อืม
คณะกรรมการเนี่ยถ้าดูแล้วเนี่ยนะก็จะมีตำแหน่งแห่งหนก็คือเป็นตำรวจซะกว่าครึ่งอ่ะ
โอ้
นะ
ครับฮะ
ก็คือตำรวจทั้ง ที่เป็นตำรวจปัจจุบันแล้วก็เป็นอดีตตำรวจ
ครับ
ด้วยนะ คือทำไมเขาถึง เห็นว่า น่าจะต้องมีสองชุดเพราะเขาเห็นว่าการบริหารงานบุคคลเนี่ย
ครับ
นายกไม่ควรที่จะเป็นประธาน
ครับ
เข้าใจจุดนี้ไหมครับ
ครับ
ก็คือ เขา คิดว่าถ้าเผื่อมันยาวไปเนี่ยนะอยู่ไปจน ถึงการเลือกตั้งอะไรต่ออะไรอย่างเนี้ยนะฮะถึงการเมืองเนี่ยเกิดขึ้นเนี่ย
ครับ
นายกรัฐมนตรีก็จะมาจากพรรคการเมืองเนี่ย
อืมครับฮะ
เห็นไหมครับ
ครับ
ก็ไม่รู้ว่าเขาจะเล่นการเมืองไหมอะไรไหมในแบบไหนมันจะเป็นกลางหรือเปล่าซึ่งก็เป็นที่รู้กันนะผมก็ยอมรับในจุดนี้นะ
อืม ครับ
ว่า ถึงแม้ว่า จะมีจากการเมืองอยู่คนเดียวเนี่ยนะแต่ว่าเมื่อนั่งเป็นประธานเสร็จแล้วเนี่ย
ครับและเป็นนายกด้วย
ทุกคนก็เกรงใจ
อืมอืม
ทุกคนก็เกรงใจ มันจะไม่ได้มีลักษณะเป็นอย่างลุงตู่ที่มาจากข้าราชการประจำ
ครับ
อย่างทุกวันนี้นะฮะ
ครับฮะ
เพราะฉะนั้นเขาก็กริ่งเกรงใจว่าทางการเมืองจะเข้ามาครอบงำตำรวจนะ
อื ม ครับฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะให้ คัดเลือกกันเองในกลุ่มของ
กตล
ที่
อืม
ของกตรนะก็คือตั้งแต่ผบ.ตร.ลงมาเรื่อยๆนะแล้วก็มีผู้ทรงคุณวุฒิมาอะไรมาแล้วก็มีการเลือกว่าจะให้ใครเป็นประธาน
อืมฮะ อื ม ครับ
แบบนั้นนะ
ฮะฮะ
คือให้หลุดจากทางการเมืองเลย
ครับ
ส่วนทางการเมืองก็คือท่านนายกก็ให้ไปชุดนโยบาย
อื
อะไรอย่างเงี้ย
มกตชหรืออะไรทางนู้นนะฮะ
มันก็เลย มีคนเห็นด้วยเยอะ
อื
นะ
ม
ด้วยความที่ว่า มันเจ็บช้ำน้ำใจกันมาเยอะ
ครับ
จากคำสั่งของนักการเมืองอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย
ครับ ท่านอาจารย์ฮะแสดงว่าที่มีการปรับปรุงแก้ไขโดยสำนักงานตำรวจแห่งชาตินำไปปรับแก้ก็คือข้อเสนอที่อาจารย์พูดถึงเมื่อสักครู่คือไม่ให้ฝ่ายการเมืองเข้ามานั่งเป็นประธาน
นะครับ
นี่คือ ชุดของตำรวจไหมครับ
คือชุดที่ตำรวจไปแก้เนี่ยนะก็ยังยอมอยู่นะ
อ๋อ
คือ ผมเข้าใจว่าเขามีการลอมชอมกันตอนที่ว่าส่งไปให้ตำรวจเนี่ย
ครับ
แต่เขาคงจะค้านมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วล่ะเขาเห็นว่าค้านเยอะนะค้านหลายประเด็นนะมี
อืม โอ้ ครับ
สัก10-20 ประเด็นได้มั้งนะ
โอ้
แล้วก็มีการไปเจรจากันอะไรกันนะกับทางครม.
ครับ
ก็เลยผ่านมาได้ แบบที่เห็นอยู่ทุกวันเนี้ยก็คือที่เขาร่างออกมาแล้วก็ส่งไปให้สภาเนี่ยนะครับแต่ว่า
อืม ครับ
คณะกตร.ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่สุด
ครับ ครับ
เหมือนกับกต.คณะกรรมการตุลาการเหมือนกับกอ.คณะกรรมการอัยการนะท
ครับ
ี่จะมีบทบาทอย่างสำคัญอย่างมากเลยในการเลื่อนยศปลดย้ายนะฮะในการให้คุณให้โทษอะไรต่ออะไรเนี่ยนะ
ครับ ครับ
เขา ผมคิดว่าเขายอมไม่ได้
อืม
ผมดูแล้วนะ
ครับ
<laughs> ก็
ที่อาจารย์ที่ประชุมไปวันก่อนแล้วก็ยังไม่เคาะมาตรานี้น้ำหนักเป็นยังไงว่าจะให้นายกรัฐมนตรียังนั่งหัวโต๊ะเป็นประธานหรือว่าจะเอาแบบคัดเลือกกันเอง
ครับ เขาให้เสียงส่วนใหญ่ให้ตั้งเป็นคณะอนุกรรมการไปพิจารณา
อ๋อยังไม่เคาะนะฮะ
นะเสียงส่วนใหญ่ จัดชุดเล็กอ่ะพูดกันตรงๆนะฮะชุดเล็กไปคุยกันไปเคาะแล้วก็ให้ร่างมา
ครับฮะ
ผมก็ ให้ ฝ่ายเลขาของผมเองเนี่ยเข้าไปนั่งอยู่ด้วยคนหนึ่งก็ได้รับการแจ้งมาว่า เสียงส่วนใหญ่ในคณะอนุนั้นเนี่ยนะก็เห็นว่า ให้มีสองชุด
ครับ
คือกตร.กับคณะกรรมการนโยบายนะที่จะให้นายกเนี่ยนะพ้นจาก
ครับ
การ ที่มีอำนาจในการเลื่อนยศปลดย้ายที่ว่าเนี่ยนะครับก็คือหมายความว่าอันนี้คือทิศทางแล้วผมมองดูว่ามันคงจะเป็นทิศทางที่ชัดเจนของพวก
ครับฮะ อืม อืม
ทางฝ่ายตำรวจนะซึ่งเป็นฝ่ายเสียงข้างมากนะครับ
ครับ อืมฮะ ดังนั้นโดยหลักเลยเนี่ยฝ่ายการเมืองไม่ควรที่จะเข้าไป ลงลึกจนถึงการแต่งตั้งโยกย้ายน่าจะกำกับดูแล ก็ถือว่าน่าจะเป็นประโยชน์แล้วสำหรับการบริหารงานองค์กรตรงนี้
ครับก็ว่ากันตรงๆนะตรงไปตรงมาเลยว่ามันไม่มีครั้งไหนเลยที่ การเมืองจะไม่เข้าไปยุ่ง
อืม
เพราะว่าในการแต่งตั้งผบ.ตร.เนี่ยเราจะเห็นได้ว่า บางครั้งเนี่ย ยืดเยื้อยาวนานนะอย่างชุดสมัยของคุณอภิสิทธิ์
ครับ โอ้ครับ
จะเห็นได้เลยว่าตั้งผบ.ตร.ไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะว่าไม่เห็นพ้องต้องกันนะฮะระหว่างฝ่ายการเมืองใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
แล้วเนี่ยเมื่อเป็นอยู่สักพักหนึ่ง นะก็หลายๆคนก็ถูกปลดก่อนหรือว่าถูกย้ายก่อนที่จะ
อื ม
อยู่จนครบเกษียณอายุ
ครับ
มี น้อยนะฮะที่ว่าอยู่จนครบนะฮะด้วยความภาคภูมิใจใช่ไหมครับ
ครบวาครบจนเกษียณอืม ฮะ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะฮะก็ทางการเมือง จะกดดันเนี่ยผบ.ตร.อย่างมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็
อืม
เห็นตรงกันอยู่แล้วนะว่ายังไงเนี่ยนะผบ.ตร.ก็ต้องถูกกำกับ
โดยฝ่ายการเมือง
โดยนายกรัฐมนตรีเพราะอะไรเพราะว่า
อื ม
มันไม่ใช่องค์กรอิสระนะครับ
ครับฮะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องลอยอยู่นะ
อ๋อ ครับ
มันลอยอยู่แบบไม่ขึ้นกับใครไม่ได้
อื
นะฮะ
ม
อย่างทุกวันนี้ก็อยู่ภายใต้กำกับดูแลของนายกรัฐมนตรี
ครับฮะถ้าอาจารย์ขอความรู้ต่ออีกนิดถ้าแม้ไม่เป็นองค์กรอิสระแต่เพื่อที่จะให้ปลอดจากการเมืองเนี่ยทำไมไม่กันฝ่ายการเมืองทำหน้าที่เฉพาะกำกับดูแลโดยที่ไม่ใช่ไปบังคับบัญชาอาจารย์ฮะ
นะครับ เนี่ย ก็อันนี้ไงฮะที่ทางผู้ร่างที่เป็นตำรวจเนี่ยที่เขาเสนอนะว่า ให้ไปคุมเรื่องนโยบายซะ
ครับ
นะส่วนเลื่อนยศปลดย้ายเนี่ยก็ให้ทางฝ่ายประจำ
ครับ
นะ แล้วก็ผู้ทรงคุณวุฒิภายนอกนะ
อืม
มาเป็นผู้ที่ดูแลนะ
ครับ
ในการ แต่งตั้งโยกย้ายนะ
ครับ ฮะ
ที่ยังดีอยู่ก็คือยังมีคณะกรรมการอีก2ชุดคณะกรรมการชุดแรกก็คือคณะกรรมการ
ครับ
นอกจากกตร.นี่แล้วนะฮะก็ยังมีคณะกรรมการเพิ่มขึ้นมาก็คือคณะกรรมการพิทักษ์ระบบ
ครับ
พิทักษ์คุณธรรมของตำรวจ
อ๋อ
ก็คือหมายความว่าถ้าตำรวจเนี่ย ได้มีการแต่งตั้งโยกย้ายอย่างไม่เป็นธรรม นะโดยผู้บังคับบัญชานะฮะกลั่นแกล้งหรืออะไรก็สุดแล้วแต่
ครับ
ก็สามารถจะร้องทุกข์ต่อคณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมของตำรวจนี้ได้
ครับ
นะโดยไม่ต้องไปร้ององค์กรภายนอกเลยคือมันจะอยู่ในโครงสร้าง ของ ร่างพระราชบัญญัติ ตำรวจแห่งชาติฉบับใหม่นี่เลยนะ
ตกลงคณะกรรมการชุดนี้ยังไม่ได้ถูกตัดออกไปยังอยู่ในร่าง
ซึ่ง ไม่ ฮะคือคิดว่าคงไม่ถูกตัดฮะ
อืม ครับ
คงไม่ถูกตัดคือชุดที่มีปัญหาเนี่ยจะมีอยู่ชุดเดียวก็คือชุดบริหาร ที่เรียกว่าบริหารงานบุคคล
อ๋อ
ก็คือการแต่งตั้งโยกย้ายเนี่ยนะครับ
ครับ
ส่วนพิทักษ์คุณธรรมเนี่ยมันดูดี
ครับ
นะเขาคงไม่มีใครตัดนะ
คือได้ประโยชน์ทั้งในส่วนของตำรวจและประชาชนไม่ได้รับความเป็นธรรมก็ไปร้องทุกข์ผ่านคณะกรรมการชุดนี้ได้
อ๋อ สำหรับประชาชนจะมีคณะกรรมการอีกชุดหนึ่งฮะเขาเรียกคณะกรรมการร้องทุกข์นะฮะข้าราชการตำรวจเนี่ย
อ๋อ อื ม ครับ
คือถ้าเป็นคนนอกนะที่ถูกกลั่นแกล้งจากตำรวจนะถูกรังแกนะถูกทารุณ หรือไม่รับแจ้งความอะไรต่ออะไรเนี่ยก็ร้องทุกข์โดยมีคณะกรรมการนะนอกเหนือจากพิทักษ์คุณธรรมของตำรวจแล้วเนี่ย
ครับ
ก็จะมีคณะกรรมการร้องทุกข์ของตำรวจด้วยก็คือเป็นคณะกรรมการที่จัดการแก้ปัญหาให้กับราษฎรนะฮะ
ครับฮะแต่ฟังดู
เรียกได้ว่า มี3ชุด
โอ
ใน
้
คณะกรรมการเนี่ยแต่ว่าถ้าเขาไปแยกกตร.ออกเป็น2อีกชุดหนึ่งก็คือนโยบายก็จะเป็น4ชุด
จะเป็นสี่
ครับ
หนึ่งชุดบริหารบุคคลสอง
ครับ
คณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมในส่วนที่จะดูแลให้ความเป็นธรรมกับตำรวจสองอีกชุดหนึ่งคือคณะกรรมการร้องทุกข์ที่ประชาชนไม่รับความเป็นธรรม
ใช่ ถูกต้องครับครับคือคณะกรรมการที่ร้องทุกข์หรือพิทักษ์คุณธรรมเนี่ย
และ
มันเคยร่างมาตั้งแต่สมัย พลเอกสุรยุทธ์นะจุลานนท์ตอนนั้นท่านเป็นนายกรัฐมนตรีและท่านแต่งตั้งให้
ครับ
พลตำรวจเอกวสิทธิ์เดชกุญชรนะเป็นผู้ที่ร่างนะ ปฏิรูปตำรวจเลยตอนนั้นเนี่ยแล้วท่านเสนอนะอย่างแข็งขันเลยว่าจะต้องมีคณะกรรมการที่ช่วยเคลียร์เรื่องการไม่เป็นธรรมนะสำหรับตำรวจและสำหรับราษฎรนะ
ครับ ครับ
แต่ก็เป็นที่น่าเสียใจเพราะว่า ถกเถียงกันอย่างวุ่นวายที่สุดละนะฮะตอนสมัยที่เข้ามาที่ครม.แล้วเสร็จแล้วก็ล่วงไปแบบ อย่างน่าเสียดายเลย
อื
คือจบสิ้นไปโดย
ม
ไม่รู้ว่าหายไปไหน นะครับตอน
ครับ อืม
เพราะว่าท่านสุรยุทธ์ท่านก็ ตอนนั้นท่านต้องการจะเร่งเรื่องการเลือกตั้งนะฮะ
ครับฮะ
ไอ้กฎหมายตำรวจดีๆที่พลตำรวจเอกวสิทธิ์เดชกุญชรเคยเสนอไว้ก็เลย
ก็
น่าเสียดายก็เลยสิ้นสุด
อืม
โดยที่ไม่มีใครหยิบยกขึ้นมาก็
ครับ
มาคราวนี้เนี่ยนะที่ รัฐธรรมนูญปี 60 มาเขียนไว้เรื่องของการปฏิรูปเรื่องการสอบสวนนะคดีอาญาอะไรต่ออะไร
ครับ
ซึ่งเป็นเรื่องที่ ประชาชนต้องการที่สุด
อื
นะแต่คุณมนตรีก็จะเห็นได้ว่า
ม
ระยะเวลานะเขาให้เร่งให้ร่างให้เสร็จภายใน1 ปีเนี่ยตั้งแต่
ครับ
60 มาเนี่ยนะนี่กี่ปีเข้าไปแล้วล่ะครับ
โอ้นี่จะ 5ปีแล้วดิอาจารย์
นะครับ
นะ ครับ
นะครับ
ฮะอาจารย์ทีนี้ถ้าดูเฉพาะองค์ประกอบหลักๆไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการ3ชุดหรือ4ชุดก็ตามตรงเนี้ยก็คงจะเห็นภาพของการปฏิรูปที่ประชาชนก็จะได้ประโยชน์ตำรวจเองก็จะได้รับความเป็นธรรมแต่ถ้าไปดูไส้ใน ของเนื้อหาต่างๆที่ท่านอาจารย์ได้ พูดเอาไว้ในงานเสวนาวิชาการเมื่อ 24 มีนาคมปี 64 เห็นว่ามีการตัดทิ้งหลายประเด็นนะครับที่คณะของอาจารย์มีชัยได้นำเสนอเอาไว้ถ้าเนื้อหาหลักๆเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกระบวนการสอบสวนก็ดีการแต่งตั้งโยกย้ายก็ดีนะฮะไม่มีความเป็นอิสระและก็ลำดับอาวุโสก็ไม่อยู่แล้วเนี่ยมันจะเป็นปัญหาทำให้การขับเคลื่อนในโครงร่างผ่าน3กรรมการชุด3ชุดนั้นน่ะมันจะได้ไหมครับอาจารย์
ครับ ครับ แน่นอนครับถ้า ขาดไอ้ ปัจจัยที่สำคัญนะฮะในการแต่งตั้งโยกย้ายก็คือเรื่องของระบบอาวุโสความรู้ความสามารถนะฮะ ที่ทางผู้ร่างเนี่ยประสงค์อย่างยิ่งเลยนะครับแล้วก็ทาง คุณคำนูนก็เคยพูดกับผมมาแล้วนะคำนูนสิทธิสมานเนี่ยนะท่านก็
ครับ
เป็นผู้ร่างอยู่ด้วยนะท่านก็รู้เส้นสนกลในรู้อะไรนะในเรื่องนี้นะฮะว่า ทางฝ่ายตำรวจเนี่ยนะ ไม่ต้องการให้ใช้ ให้ครบถ้วนนะคือหมายความว่าให้ ให้ใช้สำหรับข้างบนส่วนข้างล่างมาเนี่ยนะก็ให้ยังใช้เหมือนเดิมอ่ะ
ครับ
ยังแต่งตั้งโยกย้ายในบางส่วนนะที่เป็นอาวุโสระบบอาวุโสอะไรเนี่ยซึ่ง
ครับ
เราก็ยังยืนยันนะในทางฝ่ายที่มั่นคงในเรื่องของการปฏิรูปเนี่ยก็ยัง ยึดตรงนี้อยู่นะครับเราก็
อืม
คุยปรึกษาหารือนะว่า ยังไงก็ต้องเสนอแปรยตินะในข้อนี้ให้ยังคงอยู่คือเรื่องของการ
ครับ
ประเมินบุคคลด้วยนะมันมี 3-4 อย่างนะ
เรื่องระบบการคิดคะ แนนประจำตัวทั้งหลายแหล่ที่ว่านี้ด้วย
ระบบเรื่องการประเมินคะแนนเรื่อง
อืม
การใช้ไอ้ความรู้ความสามารถนั่นเองนะให้มันชัดเจนแล้วก็
ครับ
จะมีเรื่องโรงพักซึ่ง จากที่เคยร่างมาแล้วเนี่ยนะให้มีโรงพัก SML
อ๋อ
เขาก็ร่างเขาก็ปรับนะฮะ เสียง ก็ยังไม่ลงตัวนะฮะเขาก็ให้เหลือ
ครับ
สองระดับเท่านั้น
ครับ
คือกลางใหญ่นะ
ครับ
เล็ก เล็กเล็กไม่มีอะไรในทำนองเนี้ยนะแต่ว่า
อืม
ยังไงก็ตามอาจจะเล็กกลางใหญ่หรือเล็ก ใหญ่อะไรก็ตามเนี่ยแต่ว่าสิ่งที่มีความสำคัญก็คือหมายความว่าถือโรงพักเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะในการตั้งต้นของการเป็นผู้บริหารที่ดี
ครับ
คือก็เหมือนกับผู้พิพากษาเนี่ยนะหรืออัยการเนี่ยที่หมายความว่า ไม่ใช่อยู่ดีๆข้ามหัวเขาไปเป็น
อืม
หัวหน้าศาลใหญ่เลย
ครับ
นะมันไม่ได้ใช่ไหมครับ
ครับฮะ
มันต้องค่อยๆไต่เต้าจากเล็กก่อนแล้วก็ไปกลางไปใหญ่อะไรเงี้ยนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คิดว่าจุดนี้เป็นจุดที่จะต้องรักษาไว้นะแล้วก็ให้ประชาชนมองเห็นภาพที่ใกล้ตัวเขาที่สุดก็คือว่า
อืม
สมัยก่อนเรียกว่าสารวัตรเนี่ยนะสมัยนี้เรียกว่าผู้กำกับเนี่ยนะครับให้เลื่อน
ครับ
ความรู้ความชำนาญประสบการณ์อะไรไปนะจากเล็กก่อนแล้วก็ไปกลางไปใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับฮะ
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ถือว่ามีความสำคัญ อย่างยิ่งก็คือสายงานสอบสวน
โอ้นี่ไงครับอาจารย์ครับ
ที่จะต้องแยกนะที่จะต้องแยกสายออกไปซึ่งผมก็พูดไว้ตั้งแต่เดือนมีนาคมว่าเนี่ยเรา
ฮะ ครับ
ถูก แก้นะสมัยที่เข้าไปอยู่กับ ทางตำรวจเขาเอาไปพิจารณาเนี่ย เขาก็พยายามที่จะสลายไอ้สายสอบสวนให้มันกลืนไปโดย
อืม
มีสายเหมือนกัน
ครับ
นะ เหมือนกับว่าเขาเห็นด้วยแต่ว่า
ครับ
ในที่สุดแล้วเนี่ยมันไปขึ้นตรงต่อผู้บังคับบัญชานะตามสาย
อื ม
ตามสายงานที่เป็นสายงานรวม
ครับ
เช่นผู้กำกับเนี่ยจะเป็นผู้ที่มาดูแลนะฮะเรื่องพนักงานสอบสวนนะว่าสอบสวนยังไงอะไรยังไงเข้าไปยุ่งได้
ครับ
นะเราซึ่งเราไม่เห็นด้วย เราเห็นว่าต้องเป็นสายงานสอบสวนก็โดยเฉพาะ
อันนี้ก็จะต้องแปรยติเหมือนกันท่านอาจารย์เพราะว่าในร่างนั้นถูกตัดทิ้งไป
นะตั้งแต่ ชั้นล่าง ก็ต้อง แปรยติครับใช่ต้องแปรยติครับ
ท่านอาจารย์ สั้นๆสักนิดหนึ่งว่าทำไมตำรวจถึงคัดค้านการแยกงานสอบสวนออกไปอาจารย์
คือเขามองว่าถ้าแยกสายงานสอบสวนออกไปเนี่ยก็ทำให้ ไม่สามารถที่จะใช้งาน ลูกน้อง ได้นะทุกด้านนะพูดกันตรงๆก็ขาด สายงานสอบสวนก็จะว่ากันไปโดยเฉพาะโดยที่ใครจะไปแตะไม่ได้
อืม
เขาคิดอย่างนั้นนะฮะคือหมายความว่า
ครับ
สมมุติว่าเป็นอยู่ในโรงพักเนี่ยผู้กำกับเนี่ยเขาเห็นว่าต้องเป็นผู้ที่บัญชาการได้หมดนะสั่งให้ไปทำอะไรก็ได้
อืม ครับ
นะแล้วก็สามารถที่จะให้ กองกำลังทั้งหลายเนี่ยนะสลายไปนะไปอยู่จราจรก็ได้ไปอยู่ สอบสวนไปอยู่สืบสวนนะไปอยู่ปราบปรามก็ได้อะไรก็ได้
ครับ
พูดกันตรงๆว่าสามารถที่จะใช้งานได้เต็มที่นะเพราะเขาเห็นว่าเรื่องของการปราบปรามอาชญากรรมเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะแต่เขาไม่ได้คิดว่า
อืม ครับ
เรื่องของการสอบสวนเนี่ยประชาชนเนี่ยต้องการที่สุดก็คือเรื่องของความยุติธรรม
โอ้ครับ
ที่จะพึงได้รับครับ
ครับฮะแม้อาจารย์เวลาค่อนข้างกระชั้นอาจารย์ก็เชื่อว่าสิ่งทั้งหลายแหล่ที่เป็นหัวใจสำคัญของการปฏิรูปหลักๆไม่ว่าจะเป็นงานสอบสวนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบอาวุโส ทั้งหลายแหล่นะที่รับประกันเรื่องการแต่งตั้งโยกย้ายจะต้องมีการแปรยติและก็ดึงกลับมาให้มากที่สุดเพื่อที่จะให้มันเป็นการปฏิรูปที่เป็นปฏิรูปจริงๆ
ครับ ใช่ครับ ครับก็ต้องพยายามนะครับเราก็ตั้งใจแล้วนะแต่ส่วนว่าพยายามแล้วจะได้แค่ไหนก็ต้องว่ากันไปในที่สุดแล้วเนี่ยอาจจะต้องไปถึงการโหวตในสภา
ครับ โอ้
นะเพราะว่า ถ้ามันไม่ผ่านจริงๆเราก็คงสงวนการแปรยติไว้
ต้องไปสู้ในสภาใหญ่อีกรอบหนึ่งนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อาจารย์ครับตอนนี้เพิ่งจะ14มาตราจาก170กว่ามาตราสภาชุดนี้จะทันไหมครับเนี่ยอาจารย์ครับ
ผมก็ยังสงสัยอยู่เหมือนกันแต่ว่า ทางที่พวกที่เขาพยายามเร่งรัดเนี่ยเขาก็ บอกว่าตอนนี้เป็นตอนที่ปิดสมัยประชุมสภาแล้ว
ครับ
นะครับ
ฮะ
หลังจากนี้คง ทำงานได้อย่างเต็มที่นะถ้าไม่มีโควิดเข้ามากวนนะ
ครับ
ก็อยากให้จบภายในเดือนธันวาแล้วก็เข้าสู่สภาใหญ่นะจะได้พิจารณานะในวาระ
ครับ ครับ อย่างนั้นก็ธันวาถ้าจบก็คงจะได้เห็นทันอยู่แต่ถ้าธันวายังต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมอยู่ก็ไม่แน่เหมือนกันท่านอาจารย์นะฮะ
3 อะไรต่อไป ใช่ครับใช่ครับครับ
ครับ กราบขอบพระคุณครับท่านอาจารย์วิชาครับคืนนี้ครับ
ครับยินดีครับยินดีครับคุณมนตรีครับสวัสดีครับ
ครับนี่คือช่วงของ Hot Issue ปฏิรูปตำรวจไทยฝันไกลหรือไปถึงครับ